กลับมาแล้วครับขบวน 532 ของวันนี้นะ ก็วิ่ง 2 วันติดนะฮะ ก็วันนี้กลับแต่หัววันเลยนะ บ่ายโมง 48 นาทีนะ ตอนนี้กำลังจะผ่านบ้านหนองแวงไร่แล้วนะครับ ขากลับมาแค่ 8 บทกนะฮะวันนี้ อีก 8 บทกนี่ ยังจอดอยู่สำราญนะฮะเพราะว่าคลังเต็มนะฮะ เลย ไม่ได้เอากลับนะเพราะว่ายังสูบออกไม่ได้นะ วันนี้ก็เลยเห็นขบวน 532 มาแบบกระปุกลุกสั้นๆนะ <laughs> เมื่อวานมา 24 นะฮะวันนี้จะมา 16 นะ แต่ว่าวันนี้ขากลับนี่กลับ 8 นะครับ QSY 5218 นะฮะทำขบวน 532 วันนี้นะครับ มาแบบสั้นๆเลย